ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด พลังแห่งกฎสวรรค์ที่คลุ้มคลั่ง
เรื่องที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือ ควรบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ก่อน
ขอเพียงยกระดับพลังเพิ่มขึ้นจึงจะสามารถปกป้องตระกูลเย่ได้ เพราะการคงอยู่ของภูผาศักดิ์สิทธิ์ ในทะเลจิตการหยั่งรู้ทางวิญญาณของเย่เหวยจึงแข็งแกร่งอย่างมากสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุดคือการบรรลุวิชาเทพเซียนและวิชายุทธให้สมบูรณ์ แต่เคล็ดลับดาวตกคือวิชายุทธขั้นสูงระดับลึกลับการจะบรรลุให้สมบูรณ์จึงยากอย่างยิ่ง ในสถานการณ์ปกติถึงใช้เวลา สองถึงสาม ปีก็ยังไม่แน่นอนว่าจะบรรลุได้สมบูรณ์ แต่หลังจากที่ได้รับอัครเซียนที่ตำหนักกษัตริย์อยู่ถ่ายทอดมาเย่เหวยจึงพบโอกาสเหมาะที่จะบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ วันเวลาได้ล่วงเลยมาสามวันแล้วเย่เหวยนั่งขัดสมาธิทำสมาธิโดยตลอดจิตใจจดจ่ออยู่กับการบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ ในตอนที่เย่เหวยใช้พลังทั้งหมดในการบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ลูเซียนหญิงผู้เต็มไปด้วยเพลิงโกรธในหัวใจได้นำผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนหลายสิบคนของตระกูลหลู่ค้นหาเย่เหวยทั่วทั้งภูเขา ตลอดมาเขาคิดว่าเย่เหวยที่สวมผ้าปิดหน้าเอาไว้คือบุตรหลานของขุมอำนาจที่ทรงพลานุภาพอย่างยิ่งไม่คิดเลยว่าเจ้าคนปิดหน้าจะเป็นเย่เหวย หลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกเย่เหวยเล่นตลกลูเซียนหญิงจึงแค้นเคืองจนอยากจะจับเย่เหวยมาสับเป็นหมื่นๆครั้ง แต่เนื่องด้วยอาณาเขตของภูเขาขอบเขตกว้างใหญ่ไพศาลเป็นพันลี้ ทั้งยังมีต้นไม้หนาแน่นสมบูรณ์การที่หลู่เซียนหญิงจะพบเจอตัวเย่เหวยในเวลาสั้นๆคงเป็นไปได้ยาก ครั้งก่อนเกือบต้องเอาชีวิตไปทิ้งในเทือกเขารกร้างทางเหนือลูเซียนหญิงจึงไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในเทือกเขารกร้างอีกแม้เพียงครึ่งก้าวถึงจะเป็นบริเวณรอบนอกเขาก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครั้งก่อนหากคนของตระกูลหวังฮูเหยียนไม่ลงมือแล้วก็เขาคงจบชีวิตไปแล้วดังนั้นจึงทำได้แค่เสาะหาในบริเวณอันใกล้ของที่ดินภูเขาเหนือ ลูเซียนหญิงเข้าใจดีมันคงเป็นไปได้ยากที่จะเจอตัวเย่เหวยในป่าเขากว้างสุดลูกหูลูกตาในเวลาสั้นๆ เขาจึงได้แต่รอคอยรอให้เย่เหวยปรากฏตัวออกมาเองอีกอย่างอาการบาดเจ็บของเขาก่อนหน้านี้ร้ายแรงมากไม่สามารถฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์พร้อมในเวลาสั้นๆหน้าที่หลักในการค้นหามอบให้คนใต้บังคับบัญชาเป็นผู้ลงมือส่วนตัวของเขาเองก็จะจดใจจ่อกับการฟื้นฟูบาดแผล ลูเฟิงหนีไปแล้วทั้งยังไม่มีเบาะแสของเย่เหวยความเดือดดาลอย่างเหลือล้นของตระกูลหลู่จึงบันดาลใส่ตระกูลเย่ถึงแม้พวกเขาไม่กล้าลงมือแต่ต้องตระกูลเย่อย่างโจ่งแจ้ง แต่หลายวันมานี้กลับบีบคั้นตระกูลเย่อย่างน่าอเนจอนาถคนของตระกูลเย่จึงไม่กล้าก้าวออกจากประตูใหญ่ของตระกูลแม้เพียงครึ่งก้าว เหล่าคนตระกูลเย่ทั้งหลายต่างรอคอยข่าวคราวของเย่เหวยอย่างร้อนรน ทั้งยังหวังว่าเย่เหวยจะไม่ปรากฏตัวเพราะเมื่อเย่เหวยปรากฏตัว คนตระกูลหลู่จะต้องหาวิธีการจัดการเย่เหวยเป็นแน่ ในที่ดินภูเขาเหนือลมภูเขาส่งเสียงหวิดหวิวพัดเสื้อผ้าเย่เหวยจนเกิดเสียงพรึบๆแต่เย่เหวยยังคงนั่งขัดสมาธิข้างแอ่งแอ่งน้ำอย่างเงียบเชียบนิ่งงันไม่ขยับเขยื้อนราวกับหินก้อนหนึ่ง อาทิตย์ลับขอบฟ้าดวงจันทราโผล่ทอแสงยามแสงดวงดาวระยิบระยับสาดส่องยามค่ำคืนที่มืดมิด เย่เหวยที่นั่งขัดสมาธิข้างแอ่งน้ำก็ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ในดวงตาดำมีอักขระเซียนหลายพันวิธีปรากฏเดี๋ยวสลายหายไปเดี๋ยวร้อยเรียงประสานกันเป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงที่เร้นลับยากจะหยั่งถึง ในเวลาต่อมาอักขระเซียนเหล่านั้นก็รวมตัวเข้าด้วยกันก่อรูปร่างเป็นร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์ที่โปร่งใส พลังหยวนสีเงินที่อยู่ในร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์มีวิธีการหมุนวนที่พิเศษจำเพาะ อักขระเซียนตัวสุดท้ายที่ลอยล่องอยู่นั้นรวมตัวอย่างช้าๆจนครบแล้วปลดปล่อยแสงสว่างเจิดจ้าสว่างตา
ในที่สุดก็บรรลุสมบูรณ์แล้ว ผสมทักษะของเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราเข้าไปเล็กน้อย นี่น่าจะถือว่าเป็นเคล็ดลับดาวตกที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ทั้งยังมีความเร้นลับพิเศษที่แอบซ่อนอยู่ในวิชายุทธนี้อีกด้วย
ในตอนที่พลังหยวนที่เคลื่อนไหวภายในร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์จนก่อเกิดเป็นทางวนรอบที่สมบูรณ์ใบหน้าของเย่เหวยจึงปรากฏรอยยิ้มที่มากไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างยากที่จะปกปิดไว้ได้ ตูม เย่เหวยกำลังดีใจต่อตัวเองแต่แล้วจู่ๆก็มีเสาลำแสงสีขาวมโหฬารสาดส่องลงมานั่นก็คือพลังแห่งกฎสวรรค์ เมื่อถูกชำระล้างในเสาลำแสงสีขาวซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์รูขุมขนทั่วทั้งร่างกายของเย่เหวยเปิดกว้างออกดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์อย่างบ้าระห่ำการพัฒนาแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังที่รุนแรงไหลเอ่อในร่างกาย ในช่องว่างจุดตันเถียนต้นธาตุเงินที่มีร่องสีทองห้าเส้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับจะแตกพังหลังจากนั้นไม่นานทางอัครสีทองเส้นที่หกค่อยๆปรากฏขึ้นบนต้นธาตุเงิน ภายใต้การหล่อเลี้ยงจากพลังแห่งกฎสวรรค์อันมหาศาล เวลาแค่ไม่กี่ลมหายใจเข้าออกการพัฒนาของเย่เหวยก็ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนหกดารา
เคล็ดลับดาวตกขั้นสูงระดับลึกลับ พอบรรลุขั้นสมบูรณ์ก็ไต่ถึงระดับพสุธา ทั้งยังซ่อนเร้นวิชาเทพเซียนใหม่หนึ่งบท พลังแห่งกฎสวรรค์นี้เข้มข้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ ทั่วทั้งปฐพีนี้ พลังแห่งกฎสวรรค์เป็นพลังที่บริสุทธิ์ที่สุด จะให้เสียเปล่าไปไม่ได้
เย่เหวยนั่งขัดสมาธิทำสมาธิอยู่ในเสาลำแสงสีขาวเริ่มหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตก เคล็ดลับดาวตกจนถึงทุกวันนี้ได้เย่เหวยเติมเต็มส่วนที่ผิดพลาดขาดหายไปจนแปรสภาพขึ้นเป็นวิชายุทธระดับนภานี่จึงเป็นครั้งแรกที่เย่เหวยหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกหลังจากที่มันบรรลุสมบูรณ์ ในเสี้ยววินาทีที่เย่เหวยเริ่มหมุนโคจรเคล็ดลับดาวตกพลังแห่งกฎสวรรค์ที่เต็มเปี่ยมในอากาศรอบกายเดือดพล่านขึ้นอย่างกระทันหันเวลาแค่ช่วงกระพริบตาพลังแห่งกฎสวรรค์ที่พลุ่งพล่านปั่นป่วนก็ควบแน่นรวมกันเป็นแสงจุดๆดักส่องแสงแวววาวระยิบราวกับดวงดาวแต่ละดวงในแสงแต่ละจุดเหล่านี้อัดแน่นไปด้วยพลังบริสุทธิ์อย่างยิ่งแล้วพุ่งปรีไปรวมกันที่จุดตันเถียนของเย่เหวย พลังแห่งกฎสวรรค์ในร่างกายของเย่เหวยเป็นคลื่นกระเพื่อมปั่นป่วนความเร็วในการซึมซาบพลังแห่งกฎสวรรค์เพิ่มสูงขึ้นสิบกว่าเท่าความเร็วที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจถึงเพียงนี้ ทำให้ใบหน้าของเย่เหวยตกตะลึง
วิชายุทธหลังจากที่สมบูรณ์แล้วทรงพลังอย่างมาก
เย่เหวยเผยความประหลาดใจที่ยากจะเชื่อ เย่เหวยรู้ว่าหลังจากที่เคล็ดลับดาวตกบรรลุสมบูรณ์แล้วพลังจะแข็งแกร่งขึ้นมากแต่ไม่คิดว่าทรงพลังถึงเพียงนี้ความเร็วในการกลืนกินพลังแห่งกฎสวรรค์ถึงได้น่าอัศจรรย์ยิ่งที่เย่เหวยไม่รู้คือความเร็วที่เขาซึมซับพลังแห่งกฎสวรรค์ได้อย่างน่าสะพรึงกลัวนั้นไม่ได้เป็นเพราะเคล็ดลับดาวตกเพียงอย่างเดียวแต่สายเลือดของเขามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก
ผันเปลี่ยนดวงดาราแห่งสำนักเปียโตกายาเหล็กทองคำของตระกูลหลู่ ต่างมีประสิทธิผลพิเศษเฉพาะตัวที่น่าตกตะลึงอย่างยิ่งไม่รู้ว่าเคล็ดลับดาวตกของข้าจะบังเกิดผลเฉพาะตัวอะไรออกมานะ
ในสภาพการปกติวิชายุทธที่สูงกว่าขั้นสูงระดับลึกลับจะมีผลลัพธ์พิเศษจำเพาะที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดาราแห่งสำนักเป่ยโต้จะทำให้การโจมตีที่ได้รับแผ่ไปทั่วทั้งร่างกายอย่างเท่าเทียมกัน กายาเหล็กทองคำก็สามารถเปลี่ยนร่างกายให้แข็งประหนึ่งเหล็กไหล ก่อนที่เคล็ดลับดาวตกจะบรรลุสมบูรณ์ก็เป็นถึงขั้นสูงระดับลึกลับเพียงแต่เคล็ดลับดาวตกเป็นวิชายุทธที่มีข้อผิดพลาดผลลัพธ์พิเศษจำเพาะที่แฝงมาด้วยจึงไม่ปรากฏออกมา
เคล็ดลับวิชายุทธที่กษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เย่อยู่ถ่ายทอดไว้ให้น่าจะต้องแฝงไปด้วยผลลัพธ์จำเพาะพิเศษ ให้ข้าได้ยนหน่อยว่าความเร้นลับอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ในเคล็ดลับดาวตก
ในใจเย่เหวยเต็มไปด้วยความคาดหวังเริ่มหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตก เมื่อหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกจนถึงขีดสุดแล้วผลลัพธ์พิเศษจำเพาะก็จะปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ออกมา ในตอนที่เย่เหวยใช้พลังทั้งหมดหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกความเร็วที่จุดตันเถียนซึมซับพลังแห่งกฎสวรรค์ยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงมากยิ่งขึ้นการพัฒนายังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พลังแห่งกฎสวรรค์ที่มากมายมหาศาลกระหน่ำจู่โจมจุดตันเถียนของเย่เหวยอย่างต่อเนื่องราวกับสึนามิที่ถาโถมเป็นเกลียวคลื่น พลังแห่งกฎสวรรค์ที่คลุ้มคลั่ง ทำให้ใบหน้าของเย่เหวยปรากฏความเจ็บปวดอย่างทนไม่ได้จุดตันเถียนกำลังจะถูกพลังแห่งกฎสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวระเบิดใส่ จุดตันเถียนของเย่เหวยราวกับหลุมดำกลืนกินพลังแห่งกฎสวรรค์อย่างต่อเนื่องเวลาหลายลมหายใจเข้าเข้าออกออกต้นธาตุเงินที่อยู่ในจุดตันเถียนของเย่เหวยปรากฏร่องสีทองอีกหนึ่งเส้น ตูม การพัฒนาทลายอีกครั้งไม่คิดเลยว่าพลังแห่งกฎสวรรค์ที่สาดส่องลงมาจากการบรรลุเคล็ดลับดาวตกให้สมบูรณ์ จะทำให้เย่เหวยยกระดับขึ้นถึงสองระดับก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนเจ็ดดารา หลักจากการพัฒนาเพิ่มขึ้นติดต่อกันถึงสองระดับแต่ดูเหมือนพลังแห่งกฎสวรรค์อันมหาศาลลดลงไปอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ร่องสีทองเส้นที่แปดก่อรูปร่างอย่างเชื่องช้านี่มันเกินกว่าที่เย่เหวยคาดการเอาไว้มาก ทำให้เขาดีใจอย่างเหลือล้น เย่เหวยรู้สึกว่าเลือดในกายของเขาคล้ายกับจะเลือดพล่านเย่เหวยไม่รู้เลยว่าเลือดทั้งหมด ในร่างกายของตัวเอง กำลังแปรเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องมีสีสันที่ทองสลัวในทะเลจิตของเย่เหวยมีเสียงเออระเหเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นเสียงของบรรพชนมารเกร็ดทมิฬที่เงียบงันไม่พูดไม่จามาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะได้รับหยดสายเลือดแห่งกษัตริย์มา ถึงแม้ไม่แข็งแกร่งเทียบเท่าเก่าเท่าระดับปราชญ์แต่สำหรับเจ้าในตอนนี้กลับถือว่าเป็นของที่ดีเยี่ยม แต่ก็หวังว่าหยดเลือดแห่งกษัตริย์คงไม่ก่อให้ร่างกายเจ้าระเบิดหรอกนะ
ทั่วทั้งร่างกายของเย่เหวยในช่วงขณะนี้อยู่ในห้วงแห่งความเจ็บปวดทรมานที่น่าหวาดกลัวเหลือไว้ซึ่งสติอันน้อยนิด
หยดเลือดกษัตริย์งั้นหรือ
ในใจของเย่เหวยมีความสงสัยเล็กน้อยแวบขึ้นมาแต่ความเจ็บปวดเหลือล้นในร่างกาย ทำให้เขาลืมที่จะค้นหาว่าเลือดกษัตริย์คืออะไรกันแน่ ร่องสีทองบนต้นธาตุเงินปรากฏขึ้นยาวเป็นแถวร่องสีทองเส้นที่แปดใกล้จะปรากฏขึ้นเต็มที ทะเลจิตของเย่เหวยสั่นไหวอย่างกระทันหัน พลังที่อัดแน่นอยู่ในต้นธาตุเงินราวกับจะตัดจากการควบคุมของเย่เหวย เย่เหวยถึงขีดจำกัดแล้วการพัฒนาก็ประชิดใกล้อี้หยวนแปดดารา ก่อนหน้านี้ที่ทะเลจิตยังไม่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งเย่เหวยไม่สามารถซึมซับพลังแห่งกฎสวรรค์ได้อีก ไม่เช่นนั้นพลังที่พลุ่งพล่านจะสูญเสียการควบคุมในทันที อาจจะทำให้เกิดการระเบิด พลังที่อัดแน่นอยู่ในต้นธาตุเงินของผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนเจ็ดดาราทรงพลังเพียงใด หากต้นธาตุเงินระเบิดแตกเกรงว่าเย่เหวยจะได้รับแรงกระทบอย่างรุนแรงโดยตรงจนกลายเป็นขี้เถ้า
แบบนี้ไม่ดีแล้ว
เย่เหวยเปลี่ยนสีหน้าทันทีพลังของเขาเต็มอิ่มแล้ว หากยังซึมซับต่อไปต้นธาตุเงินคงหลุดออกจากการควบคุม ร่างกายของเขาจะระเบิดแล้วตายไป เย่เหวยรู้ว่าตัวเองไม่สามารถดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์ได้อีกต่อไป พลังแห่งกฎสวรรค์ที่พลุ่งพล่านมหาศาล ยังหลั่งไหลอย่างบ้าคลั่งไปยังจุดตันเถียนต่อไปร่างกายของเย่เหวยบวมขึ้นด้วยความเร็วที่สายตามองเห็นผิวหนังทั่วทั้งร่างกายปริแตกออกหยดเลือดไหลตามรอยปริแตกซึมออกมาย้อมตัวเย่เหวยจนกลายเป็นมนุษย์โลหิต แค่เวลาพริบตาสถานการณ์กลายเป็นวิกฤตร้ายแรงถึงขีดสุด ใบหน้าของเย่เหวยปรากฏความทุกข์ทรมานอย่างที่สุดเขาไม่คิดเลยว่าเคล็ดลับดาวตกจะน่าสะพรึงถึงเพียงนี้ตัวเองยังไม่ได้หมุนเวียนเคล็ดลับดาวตกจนถึงขีดจำกัดเลยแต่พลังในการซึมซับก็เกินกว่าที่ตัวเองจะทนรับไหว เย่เหวยกัดฟันอย่างรุนแรงพยายามให้เคล็ดลับดาวตกหยุดหมุนเวียนแต่พลังหยวนที่ไหลเวียนในร่างกายได้แยกออกจากการควบคุมของเย่เหวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าเย่เหวยจะพยายามอย่างไรเคล็ดลับดาวตกยังคงไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดลงเลยทั้งยังเพิ่มความเร็วในการหมุนเวียนอย่างน่าประหลาดใจมากยิ่งขึ้น
ไม่นะ สวรรค์หยุดทีเถอะ
เย่เหวยคับข้องใจจ้องรอยปริแตกอย่างอ้อนวอนใบหน้าเปลี่ยนไปจนน่าสยดสยองยังไม่ทันได้จัดการคนตระกูลหลู่ให้ราบคาบคนตระกูลเย่ก็ยังอยู่ในมรสุมแห่งเพลิงร้อนแล้วเขาจะมาตายได้อย่างไร หากถูกพลังแห่งกฎสวรรค์ระเบิดจริงๆแล้วก็การตายเช่นนี้ในประวัติศาสตร์หลายหมื่นปีแห่งเผ่ามนุษย์คาดว่าเย่เหวยคงเป็นคนแรก ร่างของเย่เหวยราวกับเป็นบอลลูนลูกหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยลมโป่งพองขึ้นอย่างน่าประหลาด ราวกับจะแตกออกได้ตลอดเวลา ในตอนที่ถึงวิกฤตแห่งความเป็นความตายจนเย่เหวยกำลังจะระเบิดแตกในที่สุดเคล็ดลับดาวตกก็หมุนเวียนจนถึงขีดจำกัด เมื่อเคล็ดลับดาวตกหมุนเวียนถึงขีดจำกัดแล้วผลลัพธ์พิเศษจำเพาะที่แฝงอยู่ปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นที่ประจักษ์สุดท้ายเย่เหวยก็ได้เข้าใจความลึกล้ำของเคล็ดลับดาวตกอย่างถ่องแท้ วิง ร่างกายของเย่เหวยสั่นเทิ้มทันทีแสงเงาหนึ่งประตูความแวววาวของดวงดาวระยิบระยับพวยพุ่งออกจากหว่างคิ้วของเย่เหวยอย่างกระทันหัน ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด พลังเร้นลับปรากฏ ในเสี้ยววินาทีที่แสงเงาดวงดาวพวยพุ่งจากหว่างคิ้วของเย่เหวย พลังแห่งกฎสวรรค์มหาศาลที่แผ่รอบๆในอากาศพุ่งสู่เงาแสงดวงดาวกลุ่มนั้นเป็นคลื่นกระเพื่อมอย่างพลุ่งพล่าน พลังแห่งกฎสวรรค์ที่อยู่โดยรอบถูกกลุ่มแสงเงาดวงดาวดึงดูดเข้าไป จนไปหลั่งไหลเข้าไปในร่างกายของเย่เหวยอีก ในตอนนี้ร่างกายของเย่เหวยบวมพองขึ้นจนถึงขีดจำกัดแล้ว หากพลังแห่งกฎสวรรค์ยังคงไหล เออเข้าไปอีกเย่เหวยคงระเบิดแตกดังปังราวกับเป็นบอลลูนลูกหนึ่ง ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปรากฏ ในเสี้ยววินาทีที่แสงเงาดวงดาวพวยพุ่งพุ่งจากหว่างคิ้วของเย่เหวย พลังแห่งกฎสวรรค์มหาศาลที่แผ่รอบๆในอากาศพุ่งสู่เงาแสงดวงดาวกลุ่มนั้นเป็นคลื่นกระเพื่อมอย่างพลุ่งพล่าน พลังแห่งกฎสวรรค์ที่อยู่โดยรอบถูกกลุ่มแสงเงาดวงดาวดึงดูดเข้าไป จนหลั่งไหลเข้าไปในร่างกายของเย่เหวยอีก ในตอนนี้ร่างกายของเย่เหวยบวมพองขึ้นจนถึงขีดจำกัดแล้ว หากพลังแห่งกฎสวรรค์ยังคงไหลเอ่อเข้าไปอีกเย่เหวยคงระเบิดแตกดังปังราวกับเป็นลูกโป่งลูกหนึ่ง
เกือบไปแล้ว อีกนิดเดียวเกือบโดนพลังแห่งกฎสวรรค์ระเบิดเข้าให้แล้วไหมล่ะ
เย่เหวยหายใจทีๆเกิดความรู้สึกของผู้รอดชีวิตจากภัยร้ายแล้วได้ค้นพบว่าเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อสถานการณ์เมื่อครู่นี้อันตรายเป็นอย่างยิ่ง
แสงเงากลุ่มดวงดาวนี้คือสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ในเคล็ดลับดาวตกงั้นหรือ
มองแสงเงาดวงดาวขนาดประมาณกำปั้นล่องลอยเงียบๆอยู่ด้านหน้าเย่เหวยเต็มไปด้วยความสงสัยเมื่อรู้สึกถึงอัครเซียนับไม่ถ้วนที่แอบซ่อนอยู่ ให้ความรู้สึกเร้นลับยากจะหยั่งถึง
ราวกับเป็นวิชาเทพเซียนหนึ่งบท ในเคล็ดลับดาวตกมีวิชาเทพเซียนแบบใดที่ซ่อนอยู่กันแน่
วิงวิงวิง กลุ่มแสงดวงดาวดูดกลืนพลังแห่งกฎสวรรค์อย่างบ้าคลั่งปริมาณขยายใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องจากประมาณกำปั้นเปลี่ยนเป็นเท่าแตงโมแสงดวงดาวเคลื่อนตัวไปมาด้านในราวกับเปลี่ยนไปด้วยความเร้นลับของดวงดาวคลุมฟ้าที่ผันเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลง เป็นเช่นนี้เป็นเวลาหนึ่งก้านธูปกลุ่มแสงดวงดาวซึมซับพลังแห่งกฎสวรรค์ทั้งหมด กลุ่มแสงดวงดาวนี้ดูช่างล้ำลึกอย่างยิ่งแต่เย่เหวยกลับไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังสักเล็กน้อยบนกลุ่มแสงดวงดาวเลยนี่คืออะไรกันแน่มีประโยชน์อย่างไรงั้นหรือ เย่เหวยรู้สึกเพียงว่ากลุ่มแสงดวงดาวนี้คงไม่ใช่อะไรที่เรียบง่ายเป็นแน่แต่บัดนี้เขายังไม่สามารถถือครองสิ่งนี้ได้ทั้งหมดทั้งมวลถอนหายใจเบาๆควบแน่นพลังเนียน อันเป็นสิ่งลวงตาให้ไปสำรวจตรวจสอบกลุ่มแสงดวงดาว วิง ในเสี้ยววินาทีที่พลังเนียนของเย่เหวยสัมผัสกับกลุ่มแสงดวงดาวความแปลกประหลาดเกิดขึ้นทันทีกลุ่มแสงดวงดาวเคลื่อนตัวบิดไปบิดมาสายตาที่มองอย่างประหลาดใจของเย่เหวยเห็นกลุ่มดวงดาวค่อยๆกลายเป็นร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์ รอบกายของร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์แผ่แสงแวววาวของดวงดาวอย่างระยิบระยับ อวัยวะทั้งห้าค่อนข้างเลือนราง ในเวลาประชันชิดสามารถมองเห็นเงาสะท้อนของเย่เหวยอย่างคลุมเครือ วิงวิงวิง ร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์กลายเป็นร่างจริงขึ้นทีละนิด อวัยวะทั้งห้าเริ่มชัดเจนขึ้นมาอย่างช้าๆ
นี่มัน
ดวงตาของเย่เหวยเบิกกว้างปานจะทะลุจ้องมองร่างแสงรูปลักษณ์มนุษย์ที่อยู่เบื้องหน้าสายตาอย่างตะลึงงัน ในลูกตามีแสงแห่งความตกใจร่างมนุษย์ดวงดาวเหมือนกับเย่เหวยทุกประการ ตอนนี้ในใจของเย่เหวยเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนร่างมนุษย์จากดวงดาวนี้ไม่เพียงแค่เหมือนเย่เหวยอย่างกับแกะเย่เหวยยังรู้สึกว่าร่างมนุษย์จากดวงดาวอยู่ในความควบคุมของตัวเองอย่างสิ้นเชิงความรู้สึกนี้แปลกประหลาดถึงขีดสุดร่างมนุษย์นี้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตัวเอง
ออกหมัด
เย่เหวยอยากรู้ว่าความรู้สึกแปลกประหลาดนี้ไม่ได้เป็นการคิดไปเอง ในใจสั่นเบาๆทดลองออกคำสั่งควบคุมร่างมนุษย์จากดวงดาว ตูม เย่เหวยใจเต้นร่างมนุษย์จากดวงดาวออกหมัดไปทันที กำปั้นโจมตีไปด้านหน้าอย่างรุนแรง พลังอันน่าสะพรึงกลัวฉีกขาดอากาศ ระเบิดส่งเสียงหนักอึ้งมาทีที่ทำลายชั้นอากาศ ลมแรงปั่นป่วนพัดผ่านร่างกายของเย่เหวยสั่นระรัว ทำให้เย่เหวยที่มีการพัฒนาขอบเขตอี้หยวนเจ็ดดาราต้องถอยหลังไปหลายก้าว
เป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก
ใบหน้าของเย่เหวยเผยความหวาดหวั่นอย่างปิดไม่มิด จ้องมองร่างมนุษย์จากดวงดาวอย่างตะลึงงัน พลังของร่างมนุษย์จากดวงดาวน่าสะพรึงเกินไปแค่ปล่อยหมัดออกไปอย่างไม่คิดอะไรแรงหมัดก็สั่นสะเทือนจนตัวเองต้องถอยหลังมาหลายจ้าง
ถึงจะไม่ไร้แปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึก พลังของเจ้านี่ก็ไม่ได้ไปกว่าผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนหนึ่งดาราเลย
ในตาของเย่เหวยมีแสงแห่งความปรีดาอย่างยิ่งร่างมนุษย์จากดวงดาวนี้อยู่ในการควบคุมของเย่เหวยอย่างลื่นไหลไม่ติดขัด ราวกับเป็นร่างแยก
น่าเสียดาย ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถร่ายวิชาเทพเซียนได้
เย่เหวยมองร่างมนุษย์จากดวงดาวแล้วครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนในใจเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น กลุ่มแสงดวงดาวนี้น่าจะเป็นวิชาเทพเซียนพิเศษที่ซ่อนเร้นอยู่ในเคล็ดลับดาวตกเมื่อควบแน่นแปลงเป็นร่างแยกก็เป็นเพียงผลจากมนตรายังมีความลึกลับซับซ้อนอีกมากมายที่รอคอยเย่เหวยค้นหาและไขออกมา
ลูเซียนหญิง ครั้งก่อนถือสวรรค์ยังเมตตา เจ้าจึงโชคดีที่ยังไม่ตาย แต่หากพบเจอกันครั้งหน้า ข้าก็ไม่ต้องกลัวเจ้าอีกต่อไปแล้ว
เมื่อรู้สึกได้ถึงพลังที่พลุ่งพล่านนั้นในใจของเย่เหวยตื่นตัวอย่างมุ่งมั่นแล้วกำหมัดแน่น ภายใต้การหล่อเลี้ยงจากพลังแห่งกฎสวรรค์ร่างกายของเย่เหวยเพิ่มระดับแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากการพัฒนายังก้าวถึงระดับของขอบเขตอื้อหยวนแปดดารา การพัฒนาเช่นนี้เมื่อไร้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานพาล้ำลึกการเปลี่ยนแปลงที่สามเย่เหวยก็จะมีความสามารถที่จะบดขยี้หลู่เซียนหญิงได้แล้ว เมื่อรวมกับร่างแยกดวงดาวและเย่เหวยอีกหนึ่งคน ก็เทียบได้กับผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนสองคนอีกทั้งร่างแยกดวงดาวยังมีช่องว่างให้พัฒนาสูงขึ้นอีกมาก อาจจะยกระดับสูงขึ้นตามการพัฒนาของเย่เหวย พลังของร่างแยกดวงดาวสามารถประคองความแข็งแกร่งไว้ได้ตลอดไม่จำกัดเวลากลายเป็นดั่งไพ่ตายอีกอย่างหนึ่งของเย่เหวยได้
คนตระกูลหลู่พวกเจ้าบีบคั้นตระกูลเย่ก็เพื่อต้องการให้ข้าปรากฏตัวไม่ใช่หรืองั้นข้าจะสนองความต้องการของพวกเจ้าเอง
เย่เหวยมองร่างมนุษย์จากดวงดาวในใจตื่นเต้น รูปลักษณ์มนุษย์จากดวงดาวกลายเป็นแสงดวงดาวกลุ่มหนึ่งทันที เกิดเสียงพรึบแสงดวงดาวกลับไปยังหว่างคิ้วของเย่เหวย พลังเนียนของเย่เหวยแผ่ออก ในตอนที่อยู่ในขอบเขตอี้หยวนห้าดารา พลังเนียนของเย่เหวยสามารถปกคลุมเส้นรอบวง ห้าถึงหก ลี้ เมื่อยืมกระแสความคิดของภูผาศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถรับรู้ในเส้นรอบวงได้ถึง สามสิบ ลี้ แต่หลังจากที่ย่างก้าวสู่ขอบเตียนทางจิตหัวดารา จึงสามารถขยายการปกคลุมในเส้นรอบวง ห้าสิบ ลี้ได้
ครั้งนี้ดูแล้วหลู่เซียนหยิงระแวดระวังขึ้นมาก ถึงกลับไม่กล้าแบ่งกลุ่มคนของตระกูลหลู่อีก
ภายใต้การรับรู้ของเย่เหวย ทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นรอบวง ห้าสิบ ลี้เกิดเป็นทัศนียภาพทั้งหมดขึ้นมา
แต่คาดการว่าพวกเขาคงคาดเดาไม่ถึงว่าพลังของข้าในตอนนี้เพิ่มขึ้นจนเมื่อก่อนอย่างเทียบไม่ติด
สัว เย่เหวยก้าวเท้าแล้วร่างพุ่งเป็นดั่งลำแสง ตรงไปจู่โจมกลุ่มคนของตระกูลหลู่อย่างกระทันหัน ลูเซียนหญิงในตอนนี้ไม่มีคุณสมบัติให้เย่เหวยเกรงกลัวอีกต่อไป ในตอนนี้ลูเซียนหญิง กำลังนำผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนหลายสิบคนออกตามหาเย่เหวยจนแทบคลั่ง เย่เหวยสังหารผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนของตระกูลหลู่มากมาย ทั้งยังเป็นสาเหตุที่ทำให้หลู่เซียนหญิงเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ลูเซียนหญิงจึงเกลียดเย่เหวยเข้ากระดูกดำ
เจ้าเดรัจฉานข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะหลบได้นานแค่ไหน ถึงแม้ตระกูลหลู่ของข้าไม่กล้าลงมือจัดการคนตระกูลเย่ของเจ้าอย่างเปิดเผย แต่หากอยากจะเล่นสนุกกับตระกูลเย่จนตาย พวกข้าก็มีวิธีเป็นร้อย
ลูเซียนหญิงมองป่าเขาที่ไกลสุดลูกหูลูกตา พูดอย่างกัดฟัน
จะดีที่สุดถ้าเจ้าไม่ตกอยู่ในมือของข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะหักกระดูกทั่วทั้งร่างของเจ้าเป็นท่อนๆ ถลกกล้ามเนื้อของเจ้า เชือดผิวหนังของเจ้า ให้เจ้าได้ลิ้มลองการทรมานร้อยแปดวิธีของตระกูลลู่
ค้นหาเย่เหวยไม่เจอ ลูเซียนหญิงจึงเอาความโกรธเกลียดไปโยนใส่คนตระกูลเย่ ถึงแม้จะไม่สามารถลงมืออย่างเปิดเผย แต่ด้วยทักษะของคนตระกูลหลู่ การจะหาตัวอาชญากรหลายคน เพื่อไปสร้างเรื่องวุ่นวายแก่ตระกูลเย่ก็ไม่เป็นปัญหา หลายวันมานี้ตระกูลเย่ทั้งผู้อาวุโสทั้งผู้น้อย ต่างอยู่ในนรกแห่งความทุกข์ทรมาน มีสมาชิกไม่น้อยที่ได้รับบาดเจ็บ หากไม่ใช่เพราะปรมาจารย์อี้ได้รับข่าวคราว แล้วมาคุมเชิงอยู่ที่ตระกูลเย่ด้วยตัวเอง คนในตระกูลคงเสียชีวิตไปไม่น้อย
รีบไปค้นหาให้ทั่ว ต่อให้ต้องขุดที่ดินภูเขาเหนือลงไปอีกสามฟุต ก็ต้องค้นหาเจ้าเดรัจฉานเย่เหวยออกมาให้ได้
ลูเซียนหญิงตะโกนออกมาอย่างเหี้ยมโหด ค้นหามาหลายวันแล้ว ยังไม่พบเจอร่องรอยใดๆของเย่เหวย ทำให้ลูเซียนหญิงเดือดดาลอย่างยิ่ง ลูเซียนหญิงแน่ใจกว่าครึ่ง เดาว่าเย่เหวยไม่ได้อยู่ในที่ดินภูเขาเหนือ อาจเป็นไปได้ว่าแอบซ่อนบริเวณรอบนอกเทือกเขารกร้างทางเหนือ แต่ลูเซียนหญิงไม่มีความกล้าที่จะย่างเท้าเข้าไปยังเทือกเขารกร้างทางเหนือแม้ครึ่งก้าว ทำได้เพียงเดือดดาลในที่ดินภูเขาเหนือ การร่วมมือกันของลูเฟิงและเย่เหวย ทำให้หลู่เซียนว่านและหลู่เซียนหญิงมีความมั่นใจไม่ต่างกัน พวกเขามีความคิดเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งว่า เย่เหวยจะต้องอยู่ใกล้ๆที่ดินภูเขาเหนือแน่ ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนหลายสิบคนที่ติดตามหลู่เซียนหยิง ต่างสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว พวกเขาต่างรู้ว่าหลู่เซียนหยิงอยู่บริเวณเขตแดนด้วยอารมณ์ที่รุนแรง จึงไม่กล้าหายใจอย่างรุนแรงหลังจากที่ฟังคำสั่งแล้ว ก็ออกไปตามหาทั้งสี่ทิศอย่างละเอียด
ลูเซียนหญิง ชะตาของเจ้าช่างดีนัก ไม่คิดว่าจะยังไม่ตาย โดนพลังที่พ่นออกจากลมหายใจของสัตว์อสูรเป่ยวังสี่ปีกโจมตีเจ้าโดยตรง จนจมไปในหลุมใหญ่ ไม่คิดว่ายังไม่สามารถสังหารเจ้าได้
ในตอนนี้เสียงกระแทกแดกดัน ดังขึ้นในหูของผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนสิบกว่าคนของตระกูลหลู่
เจ้าสารเลว
เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนั้น ใบหน้าของหลู่เซียนหญิงร้อน ชาในทันที ราวกับมีคนตบที่ใบหน้าข้างหู อีกนิดเดียวพลังลมหายใจของสัตว์อสูรเป่ยวังนั่นจะปลิดชีวิตตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องที่น่าชื่นชมยินดีอะไร คนตระกูลหลู่รู้ว่าหลู่เซียนหญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อหลายวันก่อน แต่ไม่รู้ว่าหลู่เซียนหญิง ถูกการโจมตีจากลมหายใจเดียวของสัตว์อสูรเป่ยวังจนบาดเจ็บ ผู้อาวุโสเลียเซียนหญิงที่เปี่ยมไปด้วยบารมี เกือบจะถูกการโจมตีลมหายใจเดียวของสัตว์อสูรเป่ยวังสี่ปีกสังหาร ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนหลายสิบคนของตระกูลหลู่ต่างมองไปทางหลู่เซียนหญิง อารมณ์บนใบหน้าเปลี่ยนไปอย่างประหลาด
เจ้าเดรัจฉานในที่สุดก็กล้าโผล่หัวออกมา หากเจ้ายังไม่ปรากฏตัวละก็ คนในตระกูลเย่ของพวกเจ้าอาจจะต้องเคราะห์ร้าย หลายวันมานี้ตระกูลเย่ได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงแล้วฮือฮือ
ลูเซียนหญิงมองเย่เหวยที่ยืนอยู่บนกิ่งไม้สูงอยู่เบื้องหน้าอย่างจงเกลียดจงชัง ใบหน้าโหดเหี้ยมเผยรอยยิ้มเย็นชาและกระหายเลือด เย่เหวยเป็นอัจฉริยะที่ถูกจัดอันดับเป็นซีเสินจงแห่งมลรัฐชิง ตระกูลหลู่ไม่กล้าจัดการเย่เหวยอย่างซึ่งซึ่งหน้า แต่การสังหารเย่เหวยในที่ดินภูเขาเหนือแห่งนี้ ใครมันจะไปรู้ล่ะ พวกเขาได้คิดวิธีที่จะรับมือกับปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง ในเวลาสั้นๆนี้เมืองชิงเหย่วไม่ค่อยสงบสุข มีทั้งเผ่ามารและสัตว์อสูรปรากฏตัว เกิดการสังหารคนไปสักคนสองคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร จ้องมองเย่เหวยจิตสังหารของหลู่เซียนหญิงยิ่งสูงเสียดฟ้า เลือดทั่วทั้งร่างกายราวกับจะลุกไหม้ หลู่เซียนหญิงเพ่งมองเย่เหวยอย่างเย็นชา พลังหยวนสีทองที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวพลั่งพลูออกมาอย่างบ้าคลั่ง โดยมีร่างกายของเขาเป็นใจกลาง คลื่นเป็นเกลียวม้วนตลบราวกับเป็นสสาร ม้วนพัดไปทางเย่เหวย คลื่นคลื่น ต้นไม้ใหญ่โบกสะบัด เย่เหวยที่ยืนอยู่บนยอดของต้นไม้ ฝ่าเท้าของเย่เหวยราวกับฝังรากลึก ยืนอยู่บนยอดของกิ่งไม้อย่างมั่นคง เย่เหวยยืนกอดอก มองหลู่เซียนหญิงอย่างเย็นชาจากเบื้องบน ใบหน้าไม่มีความรู้สึกใดๆ ราวกับไม่ได้ยินคำพูดของหลู่เซียนหญิง แต่จิตสังหารที่เย็นเยือกสะท้านกระดูก แผ่ยืดยาวออกจากร่างกายของเย่เหวยอย่างช้าๆ รอบๆมีอักขระเซียนแต่ละวิถีปรากฏที่เบื้องหน้าสายตา เย่เหวยแผ่รังสีจิตสังหาร คนตระกูลเย่เป็นจุดอ่อนไหวของเย่เหวย หลู่เซียนหญิงใช้ตระกูลเย่มาข่มขู่เย่เหวย เท่ากับจุดเพลิงพิโรธของเย่เหวยขึ้นมา ตระกูลหลู่บีบคั้นเขาทีละนิด เย่เหวยเข้าใจดีเขาต้องพึ่งพาพลังที่แข็งแกร่ง จึงจะสามารถปกป้องคนในตระกูลตัวเองได้ ความกดดันอันทรงพลังที่มากมายมหาศาลบทขยี้ไปทางหลู่เซียนหยิงและคนอื่นๆที่อยู่ด้านล่าง หลู่เซียนหยิงยังดีหน่อยไม่ได้รับผลกระทบจากความกดดันอันทรงพลังจากเย่เหวยเลยแต่ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนที่อยู่ด้านข้างเขาต่างได้รับแรงกดดันและจิตสังหารอันน่ากลัวนั้นจนใบหน้าเปลี่ยนเป็นซีดขาวจึงรีบหมุนเวียนพลังหยวนออกมาต่อต้านบนใบหน้ามีความตกใจที่ยากจะปิดได้มิด ไม่ใช่ว่าการพัฒนาของเย่เหวยเป็นเพียงผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนห้าดาราหรอกหรือ เหตุใดผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนห้าดารามีพลังกดดันทรงพลังอย่างน่าขนลุกเช่นนี้ผู้แข็งแกร่งที่สิบกว่าคนที่อยู่ในที่นี้มีขอบเขตอี้หยวนสิบดาราไม่น้อยแต่จิตสังหารที่เย่เหวยแผ่ซ่านออกมา ทำให้พวกเขาหวาดกลัวอย่างมาก
ผ่านมาไม่กี่วัน พลังของเจ้าเดรัจฉานนี่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกงั้นหรือ
ลูเซียนหญิงมองเย่เหวยบนใบหน้าเผยความประหลาดใจที่ยากจะเอื้อนเอ่ยแต่จากนั้นก็เผยรอยยิ้มเยาะอย่างมุ่งร้าย
แล้วอย่างไรเล่า ถึงเจ้าจะมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น แต่วันนี้ข้าจะสังหารเจ้าที่นี่
บุคคลยิ่งใหญ่แห่งเผ่ามนุษย์อะไรกันในใจของหลู่เซียนหญิงก็เป็นเพียงขยะเท่านั้นแต่หากเป็นศัตรูกันก็ต้องกำจัดทิ้งสถานเดียว
เจ้าเดรัจฉาน ข้าจะให้เจ้าได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างขอบเขตอี้หยวน และขอบเขตกุยหยวนที่แท้จริง
สายตาของหลู่เซียนหญิงเย็นเยือกพลังหยวนสีทองราวกับลมคลั่งเคลื่อนไหวเป็นวงกลมอยู่รอบกาย อัครเซียนแต่ละวิธีปรากฏขึ้นกลางอากาศเบื้องหน้าสายตา พลังหยวนสีเงินของผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนกับพลังหยวนสีทองที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวน ไม่ใช่พลังระดับเดียวกันอย่างสิ้นเชิงต่อให้ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนแข็งแกร่งเพียงใดก็อย่าหวังว่าจะต่อกรกับผู้แข็งแกร่งขอบเขตกุยหยวนได้ ลูเซียนหญิงค่อยๆยื่นฝ่ามือออกไป ตรงกลางฝ่ามือมีคลื่นพลังหยวนที่ทำให้ผู้คนขวัญผวาอัครเซียนทยอยมารวมกันที่ฝ่ามือของลูเซียนหญิง
ตายซะเถอะ
พอคำพูดอันน่าเกรงขามคำสุดท้ายหลุดออกจากปากของลูเซียนหญิง บนฝ่ามือประตูแสงสีทองเจิดจ้าในทันทีจากนั้นลูเซียนหญิงโบกมือแสงสีทองส่องสว่างกลายเป็นลำแสงหนึ่งเกิดเป็นตราประทับมือสีทองที่เปี่ยมไปด้วยความทรงพลังอย่างน่ากลัวฉีกขาดทำลายชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจพุ่งจู่โจมไปทางเย่เหวยที่ยืนอยู่บนยอดของต้นไม้ จบตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โปรดติดตามตอนต่อไป